และเมื่อคุณฝันในเป้าหมายค้นหาความฝันของคุณเจอแล้ว วางไว้เลยแล้วคุณจงเชื่อ ใช้กฎของการเชื่อและไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฝันนั้น คุณสามารถได้รับมันเรียบร้อยแล้ว โดยใช้กฎของการเชื่อและไว้วางใจ ไม่ต้องนั่งลังเลสงสัยว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ มันจะสำเร็จเมื่อใด มันจะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะความลังเลเหล่านั้นไม่มีผลดีต่อตัวคุณนะคะ ดีลีททิ้งไปให้หมด ใส่แค่ความเชื่อและไว้วางใจว่าคุณสามารถที่จะมีได้เป็นได้คุณได้รับมันเรียบร้อยแล้ว และวันนี้คุณคู่ควรนะคะ ขอให้ตื่นรู้แบบนั้น และในขณะเดียวกันเมื่อเป้าหมายคุณใหญ่ชัดที่คุณปรารถนาคุณรับรู้คุณเสพคลื่นนั้นเรียบร้อยแล้ว ให้มาอยู่กับปัจจุบัน เช็คเลยนะคะว่าธุรกิจที่คุณลงมือทำณปัจจุบันสัมพันธ์กับคลื่นของพลังตัวเลขเหล่านั้นหรือไม่ ถ้าสัมพันธ์กันลุยเลยค่ะ ยังไงก็ปังนะคะ ชัดเจนนะคะ ยังไงก็ปังนะคะ ของคุณหน่อย ของคุณหน่อยมั่งคั่ง